สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกๆคน สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนนะจ๊ะเนาะที่เข้ามาฟังคลิปนี้นะจ๊ะก่อนที่จะไปไอ้ฟังกันนะจ๊ะก็ ฝากไอ้กดติดตามเป็นกำลังใจให้ข่อยมามาเข้าเรื่องกันเลยจ้ะ ไอ้ ทุกคนแบบว่ารู้สึกว่าจะว่าเฮาได้ไอ้สามีฝรั่งนี่ทุกคนจะยัดเยียดไอ้ความเป็นกะหรี่ให้เฮา ทุกคนคิดทุกคนแบบว่ารู้สึกคือข่อยบ่ถึงบางคนเขาสิบ่ได้เว้าออกมาแต่ว่าด้วยสายตาด้วยการกระทำสิเนาะเขาสิบอกว่าเมียฝรั่ง เมียฝรั่งก็ เป็นกะหรี่ทุกคนนั่นล่ะแบบว่าก็เฮ็ดงานเฮ็ดเฮ็ดงาน บงงานบาร์งานพงงานผับเฮ็ดงานกลางคืนมาก่อนล่ะถึงสิได้ไอ้ สามีฝรั่ง ลางเทื่อมันก็เจ็บลึกๆอยู่ในใจเนาะหมู่เจ้าแบบว่าเป็นคือข่อยบ่ลางเทื่อแบบว่า บางคนก็ดูถูกเนาะดูถูกเฮาสารพัดสารเพว่าโอ๊ยก็สิได้ผัวฝรั่งมามันผ่านอิหยังมาหลายอย่าง หลายแนวละเนื่องจากมาจากคอมเมนต์หนึ่งเนาะจ้ะเพิ่นมาคอมเมนต์เล่นน่ะนะข้อยก็ คิดอยู่เดะว่าเพิ่นไอ้มาคอมเมนต์ว่า เบิ่งเบิ่งโตแล้วนี่คือสิมีประสบการณ์หลายเนาะคือสิผ่านอิหยังมาหลายจั่งซี้นะเบิ่งแบบว่า นี่ก็เป็นการแบบว่าไอ้ดูถูกกันเลยเนาะทุกคนนึกออกบ่บางคนบางคนอาจจะยังบ่ทันได้รู้เนาะจ้ะว่าข้อยนี่ข้อยนี่ ถูกเปิดซิงเทื่อแรกนี่อายุยี่สิบแปดเด้อจ้ะอายุยี่สิบแปดแล้วบ่แม่นไอ้ สิไปเที่ยวไปแรดไปลาดนี่คือคนอื่นนี่คือบ่แม่นข้อยแล้ว คือข้อยนี่เฮ็ดงาน เฮ็ดงานข้อยบางคนอาจจะบ่ทันได้รู้ว่าข้อยเฮ็ดงานหยังเนาะจ้ะข้อยนี่เป็นพนักงานขายรองเท้าชายเนาะ อยู่เซ็นทรัลเนาะจ้ะเซ็นทรัลเนาะ แผนกรองเท้าชายจ้ะข้อยเฮ็ดงานขายรองเท้าสามีข้อยก็เห็นเห็นตั้งแต่ข้อย ขายรองเท้าจนไปขายเสื้อผ้าจนไปขายแอร์นี่สามีเพิ่นเห็นข้อยเบิดว่าข้อยเฮ็ดหยังซี้นะ ฉะนั้นเนาะทุกคนก็ ข้อยบ่รู้ว่าบางคนน่ะที่เขาอยากเจอสามีฝรั่งเขาก็อาจจะไป ไปเฮ็ดงานบงงานบาร์ก็มีเนาะบางคนก็อยากให้ชีวิตเขาดีขึ้น บางคนเขาอาจจะแบบว่า เสียใจจากหนุ่มไทยมาสิเนาะเสียใจแบบว่า ถูกหนุ่มไทยแบบว่าหักอกหักหยังมาสิ เขาก็เปลี่ยนแน่เนาะเปลี่ยนแบบว่าบ่ได้ฉันต้องไปหาแบบสามีสามีเนาะบางคนก็ตัดสินใจไอ้ ไปเฮ็ดงานบงงานบาร์คืองานที่จะแบบว่าเฮ็ดให้เราแบบเจอฝรั่งบ่แม่นแค่งานบงงานบาร์เด้อจ้ะเราไปเที่ยวก็ได้หรือว่าเราเฮ็ดงานโรงโรงโรงแรมอิหยังก็แล้วแต่เนาะ มันก็มีสิทธิ์เจอฝรั่งทุกคนบ่แม่นว่า ต้องไปเฮ็ดงานบาร์อย่างเดียวต้องไปเป็นกะหรี่ขายโตอย่างเดียวมันบ่แม่น ทุกคนสิ คือเนาะเมียฝรั่งอ่ะสิถูกดูถูกเกือบเกือบทุกคนล่ะที่ข้อยข้อยคิดว่านะหลายๆคนน่ะสิบอกว่าเอ้ยเนี่ยมันเป็นก็เป็นกะหรี่ล่ะถึงได้ผัวฝรั่งซั่นมันบ่ได้ดอกจั่งซี้นะ นี่ข้อยสิเว้าบอกสู่ฟังนี่ล่ะก็คือไอ้งานที่ข้อยเฮ็ดข้อยเป็นพนักงานขายรองเท้าต้องก้มก้มใส่รองเท้าให้ลูกค้าเดะข้อยสิบอกให้ผู้ใดถ้าผู้ใดบ่เคยขายรองเท้าบ่รู้จักดอกจ้ะคือบริการนี่เต็มที่เลยแบบว่านั่งคุกเข่าแบบว่าซุบซุบเกิบให้ลูกค้าเลยเดะเออเฮ็ดถึงขนาดนั้นเลยเดะกว่าสิขายกงขายเกิบได้บ่แม่นง่ายๆเดะจ้ะคือถามว่าเราแบบว่าเคยไปเที่ยวบงเที่ยวบาร์เคยไปเที่ยวผับมันก็มันก็เป็นเรื่องธรรมดาแหล้วเนาะเราอยากได้เราอยากได้เจอฝรั่งเราก็ต้องไปแหล่งที่มีฝรั่งอยู่แหล่งแหล่งใดที่แบบว่ามีฝรั่งคือเราไม่จำเป็นต้องจะไปแบบว่าทำงานบงงานบาร์อย่างเดียวข้อยก็มีหมู่เปิดบาร์เดะจ้ะเว้าไปแล้วก็เว้าเนาะข้อยมีหมู่เปิดบาร์อยู่หัวหินเด้อแล้วก็ข้อยก็เคยไปบาร์หมู่นำไปเที่ยวเนาะเราไปเที่ยวข้อยเจอผู้บ่าวฝรั่งเทื่อแรกข้อยก็ไปเจออยู่หัวหินอยู่บะอยู่ไอ้บาร์หมู่นี่ล่ะญ้อนไปเที่ยวหาหมู่นี่ล่ะเออบางคนไม่จำเป็นต้องแบบว่าไปคลุกคลีนำบงนำบาร์เดี๋ยวมันก็เจอเองซี้เนาะข้อยก็คืออย่างที่บอกคือเวลาไปเที่ยวสิก็ไปเป็นหมู่กลุ่มใหญ่ๆแล้วไปเที่ยวสิยังไปไปเที่ยวหาหมู่ซี้เนาะนี่แหละบางคนก็ดูถูกดูถูกกันเนาะว่าเออเนี่ยเมียเมียฝรั่งต้องเป็นกะหรี่มาก่อนต้องผ่านผู้ชายมาหลายคนจึงจะได้ผัวฝรั่งลางคนก็แบบว่าอันนี้มันก็แล้วแต่มุมมองของแต่ละคนสิมองในด้านบวกหรือด้านลบเนาะนึกออกบ่เราสิไปบังคับให้เขามักให้เขาแบบว่าฮักเราให้เขาชังเรามันก็บ่ได้เนาะแล้วแต่ผู้ใดคิดบวกก็บวกไปผู้ใดคิดลบก็จมอยู่กับมันไปเนาะเดี๋ยวนี้ข้อยบ่ได้ไอ้สนใจไทบ้านเขาสิว่าอิหยังข้อยแนวใดดอกข้อยแบบว่าคือสามีข้อยเห็นข้อยเฮ็ดงานผู้เดียวก็พอแล้วอันนี้ก็คือแบบว่าอยากออกมาเว้าอยากออกมาแบบว่ามาเว้าสู่ฟังลางเทื่อมันอึดอัดเดะเนาะลางเทื่อแบบเป็นเมียฝรั่งหลายๆคนก็คิดไปแค่แนวเดียวว่าเราสิไปขายตรงขายโตแนวนั้นแนวนี้เนาะ เฮ้ย ลางเทื่อก็เมื่อยใจเนาะ เมื่อยใจนำคำเว้าคนเนาะ ถ้าเก็บมาคิดหลายมันก็สิเป็นเรื่องทุกข์ ทุกข์ใจเจ้าของเองเนาะ ลางเทื่อก็ปล่อยปล่อยผ่านไป เดี๋ยวทุกคนก็ลืมไปเองเนาะ ข้อยเห็นเมียฝรั่งหลายๆคนเพิ่นก็ออกมาจ่มคือกันเนาะว่าเออเนี่ย เป็นเมียฝรั่งนี่ต้องเป็นกะหรี่ทุกคนเด้ มันก็มีเป็นบางส่วนเนาะ บางคนเขาก็ บางคนเขาอยากได้สามีฝรั่งมาเพื่อที่จะทำให้ชีวิตเขาดีขึ้น มันก็แม่นอีหลีเด้จ้ะ ถ้าได้มาอยู่เมืองนอกเมืองนาสิ เฮาถ้าเราได้แต่งงานมาอยู่เมืองนอกเมืองนา เราได้เฮ็ดงาน เฮาก็มีเงินเก็บเป็นของเจ้าของเนาะ เพราะว่าค่าเงินอยู่เมืองนอกนี่มันแพงกว่าไอ้อยู่ไทยเนาะจ้ะเนาะ เมียฝรั่งเขาก็เลยแบบว่าเอออยากแบบว่าทำให้ชีวิตของตัวเองดีขึ้นเนาะ อย่างเช่นข้อยก็คือกัน เออยกตัวอย่างอย่างข้อยเนี่ย ถ้าข้อยบ่ไอ้เสียใจกับไอ้ผู้บ่าวไทยอะจ้ะ ข้อยก็สิบ่ว่าไอ้บ่มาเดินสายฝอคือจั่งตอนนี้เนาะ หลายๆคนจะผู้หญิงไอ้ผู้หญิงผู้หญิงไอ้ไทยเฮาหลายๆคนนี่ ที่มาเอาไอ้สามีฝรั่ง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นี่ก็คืออกหักจากไอ้ผู้บ่าวไทย มีแฟนเป็นคนไทยมีลูกนำคนไทยมาก่อนแล้วทั้งนั้นจ้ะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นี่ ฉะนั้นนะอย่ามาดูถูกกันเถาะจ้าเนาะ แล้วแต่ชีวิต คือบางทีเราเลือกไม่ได้เนาะ บางคนน่ะเขาเลือกบ่ได้ เขา เอ่อ บางทีอาจจะไปเฮ็ดงานบาร์สิ มันมีสิทธิ์จะได้เจอไอ้ฝรั่งหลายกว่า แต่ว่าเดี๋ยวนี้มีหลายช่องทางเนาะจ้ะ มีหลายช่องทางที่จะเฮ็ดให้เราได้รู้จักฝรั่ง อย่างเช่นไปเที่ยวทะลงทะเล ไปร้านอาหาร หรือว่ามีแอปเนาะจ้ะ เดี๋ยวนี้มีแอปหาคู่แล้วบ่ต้องไปแบบว่า ไอ้ไปเฮ็ดงานงงงานบาร์เฮ็ดงานอิหยังก็ได้เนาะ เดี๋ยวนี้มันมีองค์มีแอปให้เล่นแล้วง่าย เดี๋ยวนี้สะดวกจ้ะ นี่มีเทคโนโลยีเข้ามาช่วยเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนาะ เวลา เวลาเราย่างกับฝรั่งนี่ทุกคนสิแบบว่า เวลาเราย่างผ่านทุกคนสิแบบว่ามาดามจั่งซี้นะ มาดาม มาดามสิเอิ้นมาดามซี้เนาะ คือมันเป็นแบบคำติดกันว่า ทุกคนสิแบบว่าได้ได้ผัวฝรั่งย่างกับฝรั่งนี่สิเอิ้นแต่มาดาม ข้อยก็ข้อยก็มีเดะมีคนมาเอิ้นข้อยมาดามซี้เวลาแบบย่างแบบ เอ่อ ผ่านพวกร้านนวด พวกร้านไอ้สปาจั่งซี้นะ แบบว่ามาดามมานวดบ่ มาดามมาเฮ็ดสปาบ่จั่งซี้นะ มันเป็นแบบว่าคำนิยมที่แบบว่าไอ้ได้สามีฝรั่งเขาก็สิเรียกมาดามเป็นปกติเป็นตั้งแต่แต่ใดแต่ไรแล้วเนาะจ้ะเนาะ เราก็ต้องแบบว่ายอมรับสภาพเนาะ แล้วแต่มุมมองความคิดของแต่ละคนเนาะ เราก็ห้ามบ่ได้ดอกว่าให้ทุกคนคิด คิดไอ้แนวใดเนาะจ้ะเนาะ ก็ อย่างที่ข้อยบอกเลยจ้ะเนาะ แล้วแต่มุมมองและความคิดของทุกคนจริงๆ อย่างที่ข้อยนี่ การที่เรามาสายฝอนี่เฮาคือนะ ในข้อยนี่ เราแบบว่าข้อยนี่บ่แม่นคนที่แบบว่างามแบบว่า คือจั่งแบบว่าผู้หญิงเป๊ะร้อยเปอร์เซ็นต์ซี้แล้วก็เวลาเวลาไปไสสิข้อยก็สิมีแบบว่าฝรั่งแบบว่ามาคงมาคุยซี้แหมแหมจ้ะข้อยก็เลยแบบว่า เขาก็เลยตัดสินใจว่าเออ อกหักแล้ว ก็เลยมาสู่สายฝอเลยละกัน เพราะว่าเราแบบว่าข้อยนี่บ่แม่นแบบว่าสวยเป๊ะที่แบบว่า ผู้ชายไอ้สิผู้ชายชายสิมาจงมาจีบโน่นนี่นั่นแล้วก็สิบอกอีกอย่างหนึ่งน่ะ เป็นกะเทยคือข้อยจั่งซี้เป็นสาวสองคือข้อยนี่ ต้องเลี้ยงผู้ชายเด้อจ้า ต้องเลี้ยงผู้ชายข้อยเจอประสบการณ์จากหมู่รอบๆนี่ ซื้อลงซื้อเหล้าเลี้ยงผู้ชายเด้อ รอบๆหมู่ข้อยนี่ที่ข้อยรู้จักที่แบบว่า ที่เป็นไอ้สาวสองคือกัน ถ้ามีแฟนเป็นคนไทยนี่ต้องเลี้ยงเดะข้อยก็เคยมีแฟนเป็นคนไทยข้อยก็เลยรู้นะ ขนาดข้อยนี่นะเฮ็ดงานเมื่อยๆเนี่ย สมัยก่อนที่ยังบ่ทันได้รู้จักไอ้สามีฝรั่งคนนี้เดะ คือมีแฟนคนไทยเนาะข้อยเฮ็ดงานเลิกสามทุ่มมาซี้สามทุ่มครึ่งอะพนักไอ้งานห้างนะจ๊ะขายรองเท้าของข้อยแหละ คือมันเลิกสามทุ่มครึ่งมันต้องโทรมาถาม ถามมันว่ามื้อนี้สิกินหยังกินข้าวหรือไปเราต้องไปซื้อมาคือเราเลิกงานมาเราก็หิวอยู่แล้วแม่นบ่แทนที่ไอ้มันเนี่ยสิไปหาแนวกินมาไว้ท่าเราเนาะเรานี่กลับต้องไปหาให้มันกินสิโอ๊ยมันก็บ่แม่นแนวแหละดีแล้วล่ะที่แบบว่าผู้ชายเดินออกไปจากชีวิตข้อยเนาะข้อยถึงมานั่งอยู่หม้องนี้ นั่งมานั่งเว้าหม้องนี้สู่ทุกคนฟังเนาะ ฉะนั้นอย่าสิคิด อย่าสิคิดดูถูกเมียฝรั่งนะจ๊ะเขาก็ต้องดิ้นรน บางคนเขาบ่มีทางเลือกเนาะ บางคนเขาไม่มีทางเลือก ในอาชีพ เขาก็ต้องไปพึ่งพาทางนั้นเพื่อที่จะให้เขานี่ได้พ้อกับฝรั่งเร็วๆบางคนก็เฮ็ดงานบงงานบาร์เป็นสิบซาวปี ถ้าบ่ได้มีดวงทางด้านนี้ก็บ่ได้จ้ะก็บ่ได้สามีฝรั่งก็บ่ได้มาอยู่เมืองนอกเมืองนาเนาะ การมาอยู่เมืองนอกเมืองนาก็ก็ต้องปรับตัวหลายๆอย่างเดะเนาะ ฉะนั้นอย่าดูถูกเมียฝรั่ง เมียฝรั่งนี่ก็คือนักสู้เด้อจ้ะ เมียฝรั่งรู้ไว้เลยว่าคือนักสู้จริงๆ ถึงจะมาอยู่ในจุดจุดนี้ได้เนาะจ้ะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็มีเรื่องมาเว้าสู่ฟังแค่นี้เนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณจ้า เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย